ยกเว้นคุณอาจจะแบบ อะไรดีอะ ซื้อของเหรอ ซื้อของออนไลน์เหรอ ซื้อของจาก สมมุติซื้อของจาก อเมซอน ดอท คอม อะไรประมาณเนี้ย แต่คุณอย่าลืมนะ มันก็จะเก็บค่าส่งของคุณ แล้วมันก็ แต่แน่นอนตอนเนี้ยยังไงเราก็ได้เปรียบ เพราะว่าค่าเงินบาทเราแข็ง แทนที่จะต้องจ่ายแบบดอลลาร์ละ สามสิบห้า บาท สามสิบแปด บาทเนี่ย คุณก็จ่ายอยู่แค่ สามสิบเอ็ด บาท สามสิบ บาทกว่า ๆ สามสิบเอ็ด บาท แต่มันก็จะคิดค่าส่งคุณอีกอะ แล้วมันก็จะมีค่าภาษีของอีโดนัลด์ ทรัมป์อีกอะนะ คือ คือไม่จำเป็นก็อย่าซื้อ แต่ถ้าจำเป็นก็ ก็ซื้อ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ทีนี้ เอ่อ อีกอันหนึ่งที่จะชวนน้าคุยก็คือ เอ่อ เรื่อง เดี๋ยวนะ เรื่องตกลงเนี่ย มีคนเขาเมาท์เยอะเลยนะน้าว่ากรณีของรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมอะ เขามีคนบอกว่าโดนตีกลับ
อืม
อืม โดนตีกลับ แต่ผมว่าแม่งก็น่าโดนนะน้า เพราะไอ้ตำรวจสองคนนั้นน่ะ มาจากบุรีรัมย์หมดเลยว่ะ พอเราไปนั่งอ่านข่าวอะ เฮ้ย นี่ก็บุรีรัมย์ นี่ก็บุรีรัมย์ อ้าว แล้วมึงจะไปอยู่ เอ่อ ยุติธรรม แล้วมึงเป็นคนมา หมายถึงว่า คือมันเป็นตำรวจที่ไป ไปยิ่งใหญ่ในบุรีรัมย์อะน้า นึกออกเปล่า ไป ไปได้ตำแหน่งแห่งที่อยู่บุรีรัมย์อะ ก็ทุกคนก็เลยมองว่า เฮ้ย อ่า แล้วมันจะมีเรื่องเขากระโดงนะ เพราะเรื่องเนี้ย ยุติธรรมเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับหลายเรื่อง แม้กระทั่งเรื่องอะไรวะ แม้กระทั่งเรื่องคดีความต่างๆแล้วกัน ผมใช้คำนี้นะ นะ ผมใช้คำนี้แล้วกัน แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่อันนี้ขาข่าวเขาก็เมาส์กันนะ เขาบอกอาจารย์บวรศักดิ์ อุวรรณโณเนี่ย เขาบอกอนุทินว่าเรื่องที่เขาจะไม่แตะเลยนะ มึงไปจัดการกันเองนะ คือเรื่องเขากระโดงกับเรื่องฮั้วสว อาจารย์บวรศักดิ์ อันนี้ อันนี้จริงเท็จยังไงต้องไป ต้องด่า คือผมก็พูดกับนักข่าวด้วยกันแหละนะ นะครับ เอ่อ นักข่าวสายการเมืองเขาบอกว่า ตอนที่อนุทินไปคุยกับอาจารย์บวรศักดิ์อะ คืออาจารย์บวรศักดิ์ก็บอกว่าก็โอเค ก็เรื่องอื่นเนี่ยช่วยดูได้ แต่เรื่องเขากระโดงกับเรื่องฮั้วสวเนี่ยมึงไปเคลียร์มึงเองนะ อย่ามาให้เขาลงไปยุ่งนะ เขาไม่เอา เพราะว่าเขาดูท่าทางกูจะเอามือไปซุกหีบอะ กูจะเดือดร้อนอะ คือจริงเท็จยังไงเนี่ย เอ่อ ก็อันนี้เป็นการเมาส์กันในวงข่าวการเมืองนะครับ แต่ผมก็นึกในใจว่า โอ้ย อาจารย์ อาจารย์มาเนี่ย ยังไงอาจารย์ถ้าสมมุติรัฐบาลมันเปื้อนโคลนนะ อาจารย์ก็ต้องเปื้อนโคลนไปด้วยแหละ คือไม่มีทางที่อาจารย์จะมาบริสุทธิ์ จะแบบแบบใส่ชุดพลาสติกตลอดเวลา แล้วใส่สูทขาว แล้วก็โคลนมันเปื้อนกูก็อยู่ที่พลาสติก แล้วเดี๋ยวกูถลกพลาสติกออก ผมบอก อืม ไม่อะ ยังไงก็ มันไม่ง่ายหรอก คือ คือ คือมันจะ <chuckles> คือแต่มีคนบอกว่าแกบอกเลยว่าไม่ ไม่ยุ่งกับเรื่อง เอ่อ เขากระโดง คือ คืออย่าเอาเรื่องเนี้ย คือแกจะต้องมาเป็น เอ่อ รองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลทางด้าน เอ่อ กฎหมายใช่ไหมนะ ใช่ไหม ทีนี้ผมก็ถามในใจว่า ก็คุยกับนักข่าวแล้วว่า อ่า แล้วสมมติอาจารย์มาเนี่ย แล้วจะไม่ ไม่รับคดีเหล่านี้ คืออย่า อย่าง อย่าลืมว่า อะ สมมุติเขากระโดงเนี่ย มันจะเกี่ยวอยู่ สอง กระทรวงแล้วนะ มหาดไทย หนึ่ง ใช่ไหมครับ กับกระทรวงคมนาคม หนึ่ง นะครับ เพราะกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็กรมที่ดิน ใช่ไหมครับ ส่วนกระทรวง เอ่อ คมนาคมก็รถไฟ ใช่ไหมครับ
อืม
ยังไงอี สอง อันเนี้ยเกี่ยวแน่ ๆ เกี่ยวแน่ ๆ แล้วมันมีคดีฟ้องร้องกันอยู่ ใช่ไหมครับ อา มันก็จะไปเกี่ยวยุติธรรมอีก ใช่ไหมครับ อะไรเหล่าเนี้ย แล้วก็อีเรื่องฮั้วเนี่ยก็ฟ้องร้องกันอยู่อะ ใช่ไหม ก็ ก็เป็นเรื่องที่ คือผมก็ยังนึกไม่ออกว่า อ้าว แล้วไม่รับ ไม่ ไม่ดู สอง คดีนี้แล้วยังไง อาจารย์จะอยู่ยังไงวะ ก็มันเป็นเรื่องใหญ่ของรัฐบาลอะ เออ ก็ดูแหม่ง ๆ มึน ๆ นะน้า เออ เออ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ อ๋อ โอ๊ย นี่ไม่เอา อันนี้ เอาเรื่องนี้ดีกว่า เรื่องนี้เพิ่งเห็น เพิ่งเห็นนะ เพิ่งเห็น เปิดทรงผมทักษิณ น้าอ่านยัง
<chuckles>
น้าอ่านไปยัง? เนี่ยข่าวเพิ่งมาเลย
ไม่ได้อ่าน
ข่าวเพิ่งมาเลยตอนนี้เลย เนี่ย สิบหก สิบหก สี่ห้า เนี่ย ใกล้ ๆ กับเราเลยเนี่ย
เออ
เออ เปิดทรงผมทักษิณนักโทษเด็ดขาด ชาย คุกคลองเปรม ตามระเบียบราชทัณฑ์ยาวไม่เกิน ห้า เซนเนี่ย ยาวแบบเนี้ย อย่างเงี้ย ไม่เกิน ห้า เซน
หมายถึงข้างบนหมายถึงข้างบน
อ้าว เหรอ ข้างบนเหรอ?
เออข้างล่างขาวขาวสามด้าน
เออ แต่ แต่ยังไม่เห็นนะน้า ผม ก็อีข่าวก็เขียนเสียประมาณว่า นึกว่าจะให้กูดู ก็ไม่เห็นน่ะ กูไม่เห็น ไม่เห็นรูปทักษิณน่ะน้า ไม่เห็น อ่า อันนี้ผมเอามาจากมติชนน้า คือเขียน
ใครจะเข้าไปถ่ายอ่ะ
ไม่ใช่
<chuckles>
แต่แบบฉันงง มา มาเปิดทรงผมทักษิณ นี่ ก็มึงดูสิแบบเปิดทรงผมทักษิณ แล้วมึงจะให้กูคิดว่าใครอะ กูก็นึกว่าเดี๋ยวจะมีรูปทักษิณ อ้าว ก็กลายเป็นยังเป็นรูปทักษิณเดิม
ไม่มีมีได้ไงเดี๋ยวละเมิดสิทธิ์อีกเออ
แต่เป็นรูป ไม่น้า แต่มันเอารูปคนอื่นมาให้ดูเว้ย มันเอารูปคน
ก็นั่นไงแต่มันไม่เอารูปทักษิณมาไง
อื่น แต่มันก็เบลอ ๆ เออ แต่ก็ไม่เบลอเท่าไรนะ แต่ก็เบลอนิดหน่อยนะครับ เอ่อ แบบ เออ เนี่ยทรงผมประมาณผมอะน้า
อืมนั่นแหละนั่นแหละ
<laughs> เออ ประมาณเนี้ย